พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ร้านที่ 2 ครับ Hard Rock Cafe Bangkok ครับ ตั้งอยู่ที่อาคารมณียาเซ็นเตอร์ BTS ชิดลมทางออก 2 นะครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับฟรีทันทีเมนู Starter นะครับ มูลค่า 350 บาท 1 ที่ต่อ 1 บิลนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567 ครับผม
วันนี้ขอแนะนำร้านอาหารเปิดใหม่ที่ต้องไปลองกับร้าน Hard Rock Cafe Bangkok ร้านอาหารอเมริกันชื่อดังที่เป็นแลนด์มาร์คเช็คอินนักท่องเที่ยวทั่วโลก และคนรักดนตรี เปิดสาขาใหม่แล้วติด BTS ชิดลม เดินทางสะดวกสบายมากๆ และแต่ละเมนูทำถึงมากๆเลยจ้า มาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูมิสซี่เบอร์เกอร์ครับ เมนูที่ผ่านการรังสรรค์ร่วมกับนักบอลครับ ที่ใครก็ต้องรู้จักอย่างเลโอเนลเมสซี่ ใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยสไตล์เลโอเนลเมสซี่แล้วต้องห้ามพลาดเลยครับ pork rib ซี่โครงหมูย่างที่ทุกโต๊ะเนี่ยต้องสั่งเลยนะฮะ ด้วยความกลมกล่อมที่หมักมาอย่างพอดีครับ เจอกับซอสที่จัดจ้าน ย่างมาแบบหอมๆเลยนะฮะ ถูกต้องมาก สามารถสั่งได้นะครับ ถึง 2 ซอสด้วยกันใน 1 เสิร์ฟอีกด้วยนะครับ grilled salmon fillet ครับแซลมอนชิ้นใหญ่สะใจ ย่างมากับซอสตัวเด็ด บอกเลยนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ฉ่ำละมุนมาก ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มฟิน ๆ สุดสดชื่น กับเมนู Strawberry Basil Lemonade ครับ และอีกหนึ่งเมนูเป็น Lemon Lime Refresher เมนูปังขนาดนี้ชาวล็อกก็ต้องเรียกแก๊งรวมตัวมา enjoy กันแล้วนะครับ หรือว่าใครที่ชอบเสพดนตรีดีๆ หรือหาร้านชิลๆ ก็แวะมา enjoy ได้ที่ร้านนี้เลยนะครับ
Hard Rock Cafe Bangkok ครับ ตั้งอยู่ที่อาคารมณียาเซ็นเตอร์ BTS ชิดลมครับ ทางออก 2 ครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อมาอิ่มอร่อยที่ร้านแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับฟรีทันทีเมนู Starter มูลค่า 350 บาท 1 ที่ต่อ 1 บิล ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย